สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้าเล่นเกม FIFA ยี่สิบสอง แล้วเกิดอาการจอขยายภาพขยายนะครับ แล้วก็หน้าจอดำนะครับ เรามีวิธีการแก้นะครับ มันจะเข้าช่วงที่จะเข้าไฟล์เกมนะครับ ดูตามคลิปผมเลยนะครับ ว่าแก้ยังไงนะครับ แล้วก็อาการเป็นยังไงนะครับ พอเข้ามาสักพักนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูนะครับ นี่นะครับถึงหน้านี้นะครับ เรากดเข้าไปครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ หน้าจอขยายแล้วก็ตัวหนังสือขึ้นแวบไปแวบมาแล้วก็จอดำไปเลยนะครับ วิธีการแก้นะครับ เข้าไปที่ Play เหมือนเดิมนะครับ รอโหลดเกมสักพักนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วเราอย่าเพิ่งกดไปนะครับ เรากด delete ไปเลยครับไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ create new ใหม่เลยนะครับ ไฟล์ที่เราเล่นมามันจะไม่หายนะครับ ที่ไฟล์เกมของเรานะครับนะครับ เข้าไปครับ เข้าได้นะครับ แต่ทีนี้จะเจออาการจอดำแบบนี้นะครับ มีวิธีการแก้นะครับ เข้าเมนูต่างๆ เข้าสโมสรเข้าอะไรก็หน้าจอดำหมดนะครับ นี่นะครับ หน้าจอดำเลยนะครับ เข้าเมนูต่างๆนะครับ จะขึ้นจอดำเลยนะครับ มีวิธีการแก้นะครับ เราไปที่รูปคนยืนกลางแขนนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ เรามาหาตรงที่ Restore Default นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเย่นะครับ ทีนี้ครับ หน้าจอที่ดำก็จะหายเลยนะครับ ลองเข้าเกมดูนะครับ นี่นะครับ จอเราก็สว่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ